เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
แป๊บนึงครับ สี่แสนเก้าสามพันครับเอาสี่แสนเก้ากันนะครับ
สี่แสนเก้าเลขอะไรนะครับ
เจ็ดศูนย์แปดครับ
เมื่อกี้พี่เห็นแล้วพี่บ๊อบปะตอนผ่านผ่านมา เห็นปะ ใช่สีส้มๆดำๆอ่ะ
โอเคครับ นี่เลยครับ
ผมสี่ศูนย์สองครับ
ครับเดี๋ยวเอาคิดก่อนครับ
เสียงอะไร ใช่ปะ
ลุงสวัสดีครับ
เออ
ลุงได้ยินผมสวัสดีไหม
เออ
ที่บ้าน
รถไม่ใช่แท็กไม่ใช่แท็กปกติปกติสีดำส้ม สีพี่บ๊อบ ใช่ได้ยินเสียงเลย
เจงเกนกูกูไอเชงดูเข้ามาดู บัตรเหรอบัตรมีอยู่นี่ไงใบหนึ่ง
พ่อมาแล้วลูกเนอะ
อยู่แถวนี้พี่เยอะ
ห้าสองเจ็ดพ่อ
อะไรแล้วลูก
ยาการห้าสองเจ็ดพ่อ
เออเดี๋ยวแบ่งกันลูกเอ้ย
ก็มีใบหนึ่งไงเก็บเพื่อ
พ่อ
เก็บไม่หายเหรอไอสัตว์
เวลาบวก
ไม่นะไม่ค่อยมี
ไม่แบบตามช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยเราต้องเอาของออกใช่ไหม
บางบางทีก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีของให้เซ็ตอะ
เกินน่ะเหรอเกินยังไงอ่ะ
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนด้วยนะตัวเด็กโง่
ก็เอามาสิบใบให้มันหมดแล้วนี่
มีตังละลุงต่อสมาชิกละครับ
เปลี่ยนไปได้
ไอ้เนิร์ดเนิร์ด
ก็ซิล่า
เอาหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปเอาถุงศพก่อน
เต็มตัวเลย
น่าผมเดือดในตู้เนี่ย
สองอย่างก็พอแล้วเก็บเลย
พี่ชุบระเบิดอะไรให้พร้อม
อันนึงอ่ะ
ระเบิดผมมีนะพี่มีสามลูก
ขวามือใครมา
เอ้ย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 
เอาไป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 เอาเอา ไปเลยยืนทำเฮียอะไร
ก่อนเร็วเร็ว ปั๊บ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  มาแล้ว วาววาววาวเหมือนกันดูตากไปรุ่นบิตเซ
เดี๋ยวชิบหาย
ที่อะไร ไม่มีอ่ะ พี่โฉ
เหี้ยล่วง ไปไป
ชุบเพื่อนด้วยอย่าลืม
รีเบิร์ทีวีเอส
ชุบเพื่อนด้วย
รีเบิร์ทีวีเอสแอที่
ฟุด
ไม่พอว่ะไอ้เหี้ยไม่พอมือว่ะ
ไอ้เชี่ยไม่ตายไว้สัตว์
กูชูพี่เลนแล้วนะกูชูพี่เลนแล้วไอ้ปั๊มมึงไปโอ้โหกูชูพี่เลนแล้วอะไรของมึงวะ
มีห่อปะห่อได้ห่อเลยนะเว้ยตำรวจไม่มา
พี่ไบค์พี่ไบค์รถอยู่ไหน
รถตื่น
ลุยลุยครับเอาให้สุดลุงสองเดือนนน
สวย
ไอ้เหี้ยกูตายเนี่ยสัตว์
ไอ้สัตว์
เจ้าเกาะไอ้เหี้ย
หวยเล็ดสวยเฮียเอาเรียกจัดอ่ะ
เป็นนี่ด้วยเปล่า
ใช่ใช่นอนตายอยู่ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ตัวนี้
สวยห่อไปห่อไปพี่ลงห่อไป
เนี่ย
รีบห่อรีบห่อรีบห่อห่อไปก่อนเราเราตีหมดแล้วห่อไป
ขอรถหน่อยขอรถหน่อย
ใครมีรถเอาเอาเอารถใครใครมีรถเอาศพไปดิเฮ้ยกูมีรถปะเออไปไปไปเออ
โอเคครับโทษครับโทษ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 
ไม่มีรถ
ตำรวจ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไป
พี่หวัง
สักคันนี้สักคันนี้เอาศพไป
มึงเลขอะไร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 
ผมเหรอผมเลขสองเก้าหกพี่
ขึ้นรถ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 
ตำรวจยิงไหมอะเพื่อนผมครับโหล ผมโดนเพื่อนผมโดนอุ้มมันปล่อยอยู่แล้วครับบอกก่อนก็ได้
ขึ้นมาขึ้นมาเลขอะไรอะไร
เปิดรถดิเปิดรถดิปล่อยก็ได้
ไปไป
ปล่อยให้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ
ปล่อยปล่อยหอเปให้หน่อยครับ
อันนี้เพื่อนขา
มาปล่อยปล่อยครับปล่อยครับเพื่อนก็ปล่อยครับ
ได้ครับ
เพื่อนก็ปล่อยแล้ว
อันนี้เพื่อนหมดเลยอันนี้เพื่อนหมดเลยอันนี้เพื่อนหมดเลยครับ
เพื่อนปล่อยผมครับไม่ใช่เพื่อนครับปล่อยปล่อย
เพื่อนหน้ามึงเดี๋ยวไอ้เหี้ยหน้าหัวขาวๆไอ้สัสเขาคงเชื่อมึงหรอกมั้งไอ้สายฟ้าไอ้เหี้ย
หมอหมอตีหน่อย
เอา
ปล่อยครับตีนะ
เอา เอา
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหลบครับหลบนะครับ
ไม่ยิงนี่เขาไม่ยอมปล่อยศพตีหน่อยดิตีหน่อยดิ
ไปละไปละไปครับ
กูรอดไอ้เหี้ย
เต็มเลยตำรวจไปช่วยเพื่อนผมนี่ต้องห่อมาเองนะเนี่ยไม่งั้นไม่ไหว
กูรอด
ช่วยเพื่อนผมหน่อยดิครับ
กูบอกเลยไอ้เหี้ยว่ามึงจะอุ้มได้เยอะขนาดไหนไอ้สัตว์
เอา
บอกแค่นี้ไอ้เหี้ย
หวังดีหวังดีนี่นี่ครับกำลังไปวางให้ครับ
เนี่ยกูตายเออปล่อยไปแล้วครับปล่อยไปยอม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 
กูเหลือเยอะด้วยไอ้สัตว์
โอ้ไม่เหลือปล่อยมันปล่อยไปได้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับกำลังปล่อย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 เราปล่อยแล้วครับปล่อยไม่ได้เออเนี่ยเนี่ยไปแล้วเนี่ยไปแล้วนี่ไงไปแล้วนี่ไงเฮ้ยกูปล่อยแล้วเอาเอาปล่อยเอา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 
นี่เดี๋ยวพากลับไปโรงพยาบาลเลยไหม
เอากลับโรงพยาบาลเลยเอากลับโรงพยาบาล
ใช่
มามามา มากลับโรงพยาบาลกลับโรงพยาบาลกลับโรงพยาบาลเลย
เชี่ยแม่ง
อ่าอันนี้ยังเหลือเวลาอยู่โอเค
โอ้ยมันเยอะไม่ไหว
พี่แทงหมอพี่
สู้ไม่ไหวมีกันยี่สิบห้าคนสู้ได้ไงสู้ไม่ไหว
หมดแล้วใช่ไหมอะรีวิวที่
เราไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวน่าจะมีเราค่อยกลับมาใหม่
ฝั่งนี้
เนี่ยแทงหมอป่ะตรงนั้นอ่ะเนี่ยตรงตำรวจอ่ะ
เอ่อหมอโดนแทงนะคะ หมอโดนแทงเนี่ยเนี่ยตรงปั๊ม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 เอายัดใส่รถเลยค่ะเขามีเขามีเวลาอยู่
แต่วันนี้มันฉลาดนะไอ้เหี้ยมันตีกับตำรวจตอนเนี้ยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้สัตว์ยากไอ้เหี้ยตีกับตำรวจตอนเนี้ยเดี๋ยวเกาะฟรี
เอาหมอออกมาก่อน
แล้วแม่งชุบกันต่อหน้าเลยมึงดูไอ้เหี้ยเม้งเดไอ้สัตว์
เอาศพมาแยก
ดูเดไอ้เหี้ยมึงดูชุบกันเดไอ้เหี้ยมึงคิดยังไงมึงสู้กันแบบนั้นอะไอ้เหี้ย
ไปโรงพยาบาลศพไปโรงพยาบาลศพไปโรงพยาบาล
ระวังดิระวังดิ
ศพไปโรงพยาบาล
โอ้โหโอ้พี่
พี่เม้งพี่เม้งยืน
จังหวะดีจริง
เดี๋ยวกู
ไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยตำรวจมันสุดอะไอ้สัตว์มันกำลังหิวสงครามด้วยไอ้เหี้ยกูบอกให้
หมอโรงพยาบาลรอด้วยนะคะกำลังเอาเคสเรเบลไป
อ๋อคนตายจะไม่เด้งอ๋อ เฟียวเฟียวเฟียว น่าจะโดนไม่เยอะหรอกสิบกว่าคน ชิวโดนยี่สิบสี่คนยังโดนมาแล้วเลย ช่วยได้เกือบทุกคนอะ เพราะว่ามันอุ้มไม่หมดด้วยน่าจะได้มามากมากสุดสองสามคน
นะคะใครที่โดนห่อ
ขยันพูดนะ